โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยแอดเคสล็อตนั่นเองครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของสาวถ้ำที่จริงใจลูกรักตลอดกาลนานเถิด <laughs> ไปไม่พูดพร่ำทำเพลงกันไปเริ่มกันเลยดีกว่าจด ต้องพูดมากรำคาญตัวเอง สภาพเอาก่อนจะรับชมคลิปนะครับไม่แนะนำมาทำตามให้ดูเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงเท่านั้นนะครับใครที่ดูอยู่จะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้แอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเอ้า ตรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนี้ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ จ่ายก็จ่ายไม่จ่ายก็แยกทางทางใครทางมันแค่นั้นจบ กูหมดสิ้นความหวังแล้วว่ะจานวันเนี้ยโอ้ย เหมือนจะดีนะ แต่ก็สุดท้าย ก็ตามนั้นแหละ <laughs> กูเลยอยากโอ้ยน่ากะขี้มาสุดหน้าทองหน้าทองหน้าทองจัด เฉียดไปนิดเดียว กำลังจะทองอยู่แล้วเมื่อกี้ <laughs> อ้าวซื้อล้างน้ำเกลือหน่อยก็แล้วกัน ใครเขาสอนมาวะ จวด ไม่รู้ ติดก็เล่นเป็นติดเป็นนิสัยเลยทีนี้ ซื้อล้างหน้าเกลือต้องหมุนสองรอบสามรอบก่อนอะไรเงี้ยค่อยซื้อ ใครเขาสอนมาเทคนิคใครก็ไม่รู้ ยังไม่เข้าใจเลยมันใช้ได้หรือยังตอนนี้ ไม่รู้นะทำทุกอย่างทำทุกทาง ไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องด้วยกลไม่ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถา อะไร <laughs> เจ็ดหมูนะ ดีๆลูกพี่ ขอแก้มือหน่อยก็แล้วกัน สำหรับวันนี้นะสาวถ้ำมันต้องกู้หน้ากู้ตาคืนได้นะ ไม่ใช่ว่าแบบปล่อยจมนะวันเนี้ย เอาสัก5,000ก็ได้ปะ เดี๋ยวโอ้โหลูกพี่ ผู้ชาย เอื้อ ยี่อะไร ขาดทุนไปตามระเบียบแหละผู้ชม กลับไหลไปเลยมันก็ไม่ได้นะ หมุนมือไปก่อนก็แล้วกันนะแต่ว่าวันนี้ตั้งใจอยากจะซื้อนั่นแหละเพราะว่ารู้สึกว่าหมุนมือค่อนข้างเข้ายาก เข้าฟรีเกมก็ยากแล้วก็เข้าก็ไม่จะกระจายเท่าไหร่หรอกผู้ชมก็ ลองเสี่ยงดวงซื้อหน่อยก็แล้วกันผู้ชม4 5 ไม้แต่ถ้ามันก็ยังพอไปต่อได้นะผมว่าราคาซื้อมันไม่ได้แพงมากแล้วก็โอกาสในการจ่ายนะเท่าที่ซื้อมาผมว่า มันใกล้เคียงทุนที่สุดแหละตั้งแต่เล่นมานะก็ต้องลองดูแหละ สภาพ ดีๆลูกเพ่ กูลืมเปิดเทอร์โบขอโทษโม้เพลินไปหน่อย สำหรับคนใจร้อนเทอร์โบคือเหมาะสุดแล้วนะเพี้ยง10แถว3ครับไม่ลง54หมุนปั๊บ ไม่มีตัวจ่ายครับ52หมุนปั๊บ ปั๊บ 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 ชัดเจนอะ <laughs> โอ้ลูกพี่มึงตึงไปไหนเนี่ยกูถามจริงเถอะเอา เฮ้ย ไม่จ่ายเลยเหรอ หน้ามันเล็กไปจ้ะ มึงก็จ่ายมึงเถอะลักกะใจบาหาตาราสวนยางพาราแปดวายลงตัวนั้นมีตัวจ่ายตัวและกะเขียวกับ10คอมโบคอมใจคอเคทะเลไปลงตัวใจบาเคทะเลไปคือ10 แถว3เคทะเล ไม่ลง <laughs> ลุ้นนั่นเลยไม่เคยหลงสักที ดีจ้า23หมุนครับ นี่ น้ำเงินโคตรน่าโดนจาน10 ต่อ 3วายมาทำงานขอเจต่อ2ลงบอ วายมาไม่มีตัวจ่ายอีกอุเป้ เอไม่ลง ว่าไปซื้อเลยดีกว่า เดี๋ยวเวลาอาจารย์ ซื้อไปเลย วันนี้ทำคอนเทนต์ซื้อตั้งแต่เบ็ด10จนถึงเบ็ด100แม่ผมเพิ่งนึกได้เมื่อกี้นี่แหละ <laughs> ไปผู้ชมไม่ต้องเนี่ยมันเสียเวลาหรอกเฮ้ย เคทแรกไม่ลงแต่ว่าแบมกับทองเขาบอกว่าจะสวนยางพาราแปดเคทแรก กูถามจริงเถอะ ไม่เคยมีอะไรตกใจสักอย่าง ซื้อตั้งแต่เบ็ด10จนถึง เบ็ด100ชอบก็จัดประหยัดทับไปนี่ ไปเลยจาน ก็มันราคาไม่ได้แพงมาก <laughs> มันก็กล้าสู้อยู่แล้ว อันนี้เบ็ด10ครับ ปั๊บปั๊บปั๊บไม่มีตัวจ่าย ถ้ายัง5หมุนแล้วยังไม่จ่ายกูฟันธงได้เลยเจ๊งแน่นอน อ่ะฮะ ชัดเจนครับไม่นี่เจ๊งเป็นเสงล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ ออก0.0เฮ้ยกูนึกว่าออก 0.0 จาน <laughs> มันก็ไม่ต่างอะไรกับออก 0.00 หรอก What ก็เพิ่งพูดไปตอนต้นเกมนะ ก็เพิ่งพูดไปตอนต้นเกมว่าเกมนี้เวลาซื้อมันสูสีกับทุนแล้วนะ โอ้โหลูกพี่กูถามจริงเถอะ เฮ้ย <laughs> เบ20มา ชอบก็จัดประหยัดทับไหม เอานี้กูก็ซื้อไปเรื่อยๆดิอ่ะ มึงอยากจะจ่ายก็จ่ายไม่อยากจะจ่ายก็ ไม่รู้อะ <laughs> ลองดูว่ามันคุ้มไหมผู้ชม กูว่าไม่คุ้มหรอกวะ ปีเจมาครับแต่ตอนแรกบอมันก็น้ำเงิน ไปกองลงตัวนั้นวะ ทำไมมันชอบแนวตั้งขนาดนั้นวะกูถามจริงเถอะ7หมุนคูณ8ครับ6หมุนครับ ไม่มีตัวจ่าย5หมุนเฮ้ย ไม่น่าลง ก็ไม่แน่ว่ะจานปั๊บ แล้วก็ผ่านไป <laughs> สี่หมุนลงไปให้มันใกล้เคียงสุดกว่านี้ได้บ่ โอ้ อะไรใจมาสวนงานพระแปดน้ำเงินแถว3ครับและก็น้ำเงินมาสวนจัดปลาเช็ค ของแท้แล้วก็ต่อด้วยแตกใน ไม่แพงแต่สะใจแค่นั้นแหละ <laughs> สองหมุน ถึงแบบว่าแบบแตกในมันจะเขาเรียกว่าอะไรผู้ชม มันจะว้าวก็เถอะนะ9หมุนคูณ16ครับ ไม่มีตัวจ่าย7หมุนครับ6หมุนครับ อ้าว หน่วงเฉย สภาพ5หมุน โอ้ลูกเป้ถ้ามึงจะเข้าอย่างนี้มึงไม่ต้องเข้าก็ได้ ไม่มีประโยชน์อะไอ้ที่ให้มา10หมุนเมื่อกี้ ถามจริงเถอะ จ่ายกี่โมง คือทุนยัง เนี่ย <laughs> อีก96 บาทคือทุนยัง72 บาทครับมีตัวจัดสบอเคสองไม่ลงครับชัดเจน เก่ง แค่นี้มึงยังจะเอากูเนาะ <laughs> กำไรหรือว่าแบบคืนทุนไปเลยก็ไม่ได้เลยหรือไงจานแค่24 บาท ฮะโอเค ตามนั้นแหละ ไปต่อ เสร็จมาเดี๋ยว <laughs> ไม่เลยอยากชอบเลย นี่ไปเว้ย9หมุน เสร็จมาครับเอ3ไม่ลง9หมุนคูณ4ครับ ปั๊บปั๊บปั๊บไม่มีตัวจ่ายครับ8หมุน ปั๊บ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 ไม่มีตัวจ่ายอีก7หมุน ปั๊บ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 ไม่มีตัวจ่ายอีก6หมุนโอ้ มันน่าท้อเหลือเกิน เอา ไม่มองจอปุ๊บจ่ายเฉยแล้วเอา โอ้หันหน้านี้ดีกว่า <laughs> สภาพทฤษฎีไม่มองจอก็บาปอ่ะ โอ้ลูกเพ่อีกสักหน่อย อีกนิดนึงนะหมุนท้ายนะ <laughs> เจ๊ง <laughs> จาน ควรไปต่อหรือพอแค่นี้บอกคอนเทนต์ผีชีพเหลือเกิน <laughs> เบ็ด40 2,000เลยนะดิ ไปต่อ เมื่อกี้1,500จ่ายมา490กว่าบาท เมืองลุ้นละ ทีนี้ลูกพี่ ขอคุณพระศรีรัตนตรัยจงช่วยลูกด้วยเถิด นี่เป็นไง10 หมุนครับ อ้าวกูก็ลืมไปพระเขาไม่เล่นการพนัน <laughs> มึงไปขออะไรแปลกๆแล้วบ้าบอ7 หมุน ไม่มีตัวจ่ายครับ6 หมุน ไม่มีตัวจ่ายครับ5 หมุน ไม่มีตัวจ่าย โอ้ยลูกพี่กูยอมใจเหลือเกินวะเจนี่สามอ่ะ อ๋ออาสจัด วายมาครับมีแบบอะไรต่อเอส3ไม่มีอยู่แล้ว สเกตเตอร์มันบังอ่ะ3หมุนคูณ10ผู้ชม ปั๊บมีม่วงมาครับเค3ไม่มีครับ2หมุนคูณ12ไม่มีตัวจ่ายครับหมุนท้าย ปั๊บ ก็ยังเจ๋งอยู่ดี อ่ะ1,200อ่ะโยม ตามสภาพ เบ็ด50ชอบก็จัด ประชัดทำไม เอาละ มาครึ่งทางละ ยังไม่ได้เห็นทุนเลย <laughs> ยังไม่ได้เห็นไม้ไหนมีทุนเลยเอาไม้นี้ไม่แน่นะ bet 50ชอบหมานนะ bet 50อ่ะเฮ้ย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  เอ๊ะเปิดหัวมาอย่างนี้ลงก็บ้าแล้ว ไม่มีทางคุณผู้ชม นั่นปะไหล สื่อมาถึงจะเลขบอกเลย9หมุนคูณ2แดงแถวแรก ไม่ลงเว้ย8หมุนคูณ4ครับ ปั๊บปั๊บปั๊บไม่มีตัวจ่ายครับ6หมุน ปั๊บปั๊บปั๊บปีเคมาสวนยาปลาแปด แล้วก็เขียวไรต่อเขียวไรต่อสวนจับปลาจิกม่วงแถวแรก อู้จัดม่วงแถวแรก แล้วก็ผ่านไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันดูจ่ายหนาๆกว่าไม้อื่นนะไม่แน่นะ โอ้หน้าแพงเพียบจัดคือหน้าแพงเยอะมากแต่ทำไมมันไม่จ่ายเลยอ่ะ10ไหลต่อครับ น้ำเงินแถวแรกไม่ก็เจแถวสอง น้ำเงินแถวแรกไม่ก็เจแถวแรกปั๊บแล้วก็เจมาไหลต่อสวนยาพาราแปดต่อด้วยแตกได้ครับ เบ็ด50 บาทจริงเว้ย ยังไม่ได้คืนทุนหรอกแต่กูดีใจไว้ก่อน แล้วมึงดูประจักษ์ดิ555เหมือนมันหัวล็อกว่ะ70หมุนครับ คือหน้าสล็อตช่วงแรกมันมีแต่ตัวแพงๆเรียงกันเลยนะผู้ชมแต่มันไม่จ่ายเฉยๆ8โมงนะครับ ไม่มีตัวจ่ายครับ6หมุน ปั๊บมีแบบมาสวยงามประมาณ8เอมึงบอมีครับ5หมุน ไม่มีตัวจ่าย4หมุนลูกพี่ ไม่มีตัวจ่าย3หมุน เจแถว2โอ้ เก่ง ดูหน้าสล็อต <laughs> ตอนแรกก็ดีอยู่หรอกไอ้เหี้ยหลังๆมาทำไมมันเล่นตุ้มเป๊ะขนาดนั้นวะโอ้ เอาอะไรมากำไรก่อนแบบยัน กดไปต่อเดี๋ยวพอแค่นี้อ่ะ ถามจริงเถอะเบน60ลูกเพ่ไปต่อ พูดไปแล้วก็เหนื่อยใจเหลือเกิน ไป ไอ้บุญคูณ2ครับ ไม่มีตัวจ่าย คือจริงๆวายมันอยากจะทำงานมากเลยนะ วายมันอยากจะทำงานแบบคัดเนื้อคัดตัวกูอยากจะทำงานแล้ว เนี่ยไม่มีตัวมาให้ทำ สภาพเจทองครับ วายมาทำงาน10กับเจขโมยใจสวยงามพารา8มีตัวจัดต่อมาและก็มีเขียวมาจ่ายต่อสวยจัดปลาชิกไม่มีตัวจ่าย6หมุนคูณ12ครับ5หมุน4หมุน มีเกมอีกปะน่ะ อีกนิดเดียว ไม่พาเพื่อนมาด้วยวะโอ้โห ผู้ชม กูเริ่มถอนแล้วว่ะ แล้วก็เจมาสวยงามพระราม8ปั๊บ แต่ตัวถูกเกิน แล้วก็เอมาแล้วต่อเจทองเจทอง ลงเป็นเอฮะ พันโลใหญ่ตกจากจุดจะไม่ได้กำไรไม่ได้ซื้อไปเท่าไหร่อ่ะ ไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้ 3,000 กว่าปะเดี๋ยวเราก็เข้าหลัก 3,000 แล้ววะเจทอแรกไรบอ แล้วก็เจมาสวนยาพระราแปดเคทอแรกเคทอแรกลอมๆไปด้วยนี่โอ้เดี๋ยวแล้วก็เคมาจบเท่าไม่เล่าหรือครับ <laughs> กูไม่ไปต่อแล้ว <laughs> กูไม่ได้อยากเอาชีวิตกูไปเสี่ยงขนาดนั้นมาจัด <laughs> ช็อตอย่างนี้มันน่าจะไปจ่ายที่ bet 90เนาะพี่อัน <laughs> อ้าวเฮ้ย ดี ดีก็บอกว่าดี ไม่มีตัวจ่ายต่อครับ มันน่าจะไปต่อยสักหน่อยวะ <laughs> โอเคผู้ชม ว่าพอแค่นี้แหละนะไอ้เจ้าคอนเทนต์แบบเสียงตุยมากกูเลยอยากชอบ ผมไปต่อยทักไม้นึงมันก็ไม่น่าจะจ่ายหรอกจะได้ปะ เอามาเมื่อกี้ลงทุนไป 3,000 นะโอเคได้ 13,000 ก็น่าจะประมาณนี้นะตรงน่าจะประมาณนี้กำไรก็ไม่ได้เยอะมากกำไรน้อยดีกว่ากำหมัดครับอย่างน้อยๆผมก็ได้ลอง challenge ตัวเองว่าคือตั้งแต่ไม้หนึ่งถึงมันจะจ่ายที่ไม้ไหนรอบหน้าเอาอีกไหมเดี๋ยวลอง test อีกว่ามันจะไปจ่ายที่ไม้ไหน เผื่อมันไปจ่ายไม้ที่ bet 100อ่ะอาจจะนี่กันไปก็ได้นะ แต่ถ้าไปให้สุดก็ไปได้นะผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไรคุณรอรอบหน้าดีกว่า รอบนี้ขอคืนหน่อยก็แล้วกันวันนี้สาหัสเหลือเกินอ้าวผู้ชมคงได้พอแค่นี้แหละครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้แอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อสำหรับวันนี้ครับคงได้พอแค่นี้แหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายบุยบุยครับสักทีตัวจ้า <laughs> เหี้ยรอดได้ไงวะ